ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้อัญญาครูบาน้อยก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัด อำนาจเจริญเนาะก็จะนำบรรยากาศของการมาที่ วัด พระเจ้าลือชัยเนาะที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเนาะก็จะเอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายก็จะเป็นด้านหน้าเนาะที่เราเห็นตรงนี้ ก็จะมีนาคราชแล้วก็น้ำตก ตรงนี้ ก็จะเป็นน้ำตกก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำเนาะก็จะมีถ้ำท่านก็จะเขียนป้ายบอกเราท่านทั้งหลายไว้ว่าถ้ำสิรินคราชเนาะ เราก็จะเดินเข้าไป ภายในถ้ำเนาะนี่ก็เป็นรอบบริเวณด้านนอก ด้านหน้าถ้ำ ไปเราก็จะเข้าในถ้ำเนาะตรงปากถ้ำแล้วก็จะมีนาคราช มีน้ำตกมีบ่อน้ำตกด้วยเนาะเด็กๆก็เล่นกันตามปกติแล้วก็ให้อาหารปลาได้
ครับ
เราเข้ามาดูด้านในกัน ด้านในก็จะเป็นการปั้น หินปั้นถ้ำเนาะเป็นหินย้อยลักษณะสวยงามเลยทีเดียว ประดับประดาด้วยไฟเนาะ เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอลืออำนาจ สละสลวย เสาถ้ำก็จะมีลักษณะเป็น ช้างเป็นอะไรให้เราได้ดู ฝาผนังก็จะ ตกแต่งเหมือนกับธรรมชาติเนาะเป็นซอกหินซอก อะไรเป็นรอยบุบบุ้มเหมือนกับหินเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโถงโล่งสำหรับผู้คนเข้ามาสักการะบูชา ตรงนี้ก็จะเดินไปอีกห้องหนึ่ง ทั้งหมดก็มีหลายห้องเนาะนี่ก็จะเป็นห้องที่ เป็นห้องน่าจะเป็นโถบุรพาจารย์เนาะก็จะมีรูปปั้นครูบาอาจารย์ แล้วก็รูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่าน ก็จะลงสีได้สละสลวย นี่คือบรรยากาศด้านในถ้ำเนาะเราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกน้ำตกด้วย เดี๋ยวเราจะพามาดู ด้านล่างเนาะเราก็จะเดินเข้ามาอีก ชั้นหนึ่งอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้ก็จะเป็น ริมสระริมคลองพอดีเนาะริมคลองพอดีก็สามารถนั่งพักผ่อนได้มีพื้นให้เรานั่งแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตก ที่ไหลมา ตรงที่เรานั่งพักผ่อนเนาะ แล้วก็ มี พระพุทธรูปมีอะไรให้เราเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาขอพรได้ อันนี้ก็จะเป็นโถที่3ที่เราเข้ามาแล้วในวันนี้ แล้วก็แม่ธรณี ตกแต่งได้สละสลวยเนาะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะไปแวะขอพรได้เนาะอันนี้เป็นห้องโถงใหญ่เราเดินเข้าไปก็จะเจอห้องโถงใหญ่เลยก็จะมี องค์พญานาคราช ที่ โผล่เศียรขึ้นมาจากถ้ำเนาะเราก็สามารถไปไหว้ขอพรได้นี่ก็เป็นฝาผนังที่หลวงพ่อท่านได้ตกแต่ง เนาะ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะพระอุโบสถก็จะมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ลือชัย ผู้คนก็จะเข้าไปกราบไหว้ขอพรเนาะนะ งั้นก็เอาบรรยากาศมาฝากเราท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะถ้าใครชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนึกคิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร